ฝากกดติดตาม กด Subscribe และขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีที่เราแรนดอมในแต่ละครั้งนะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาในแนวความรักความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ขอพลังงานจากที่ไพ่ก่อนนะคะว่าอันนี้จะให้พลังงานหรือสถานการณ์เป็นเรื่องเล่าอะไรให้กับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใบแรกที่ได้นะคะ The Tower มันเป็นพลังงานของ การเปลี่ยนแปลงที่แบบอาจจะจบ หรือถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบ เป็นความล้มเหลวในความสัมพันธ์ หรือเป็นความผิดหวังในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าดูจากไพ่เนาะสื่อถึงอันนี้เป็นพลังงานของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ6เหรียญนะคะ พลังงานการกลับมาไกล่เกลี่ย เหมือน ปรับความเข้าใจกันนะคะบางทีมันอาจจะสื่อในลักษณะที่แบบว่า คนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปอ่ะน่าจะจบไม่สวยด้วยนะแต่เหมือนเขามีพลังงานที่อยากจะกลับมาไกล่เกลี่ยกับคุณนะคะ มาเป็นในลักษณะที่แบบว่าขอคืนดีก็ว่าได้นะคะอันนี้คือพลังงานไพ่ที่ให้เนาะมันเหมือนเป็นการหยิบยื่นว่าพูดคุยไกล่เกลี่ยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะมองว่ามันมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่ให้3ใบเนี่ยนะคะมันสื่อถึงว่า ในอดีตเนาะเราอาจจะมีความผิดหวังในความสัมพันธ์มาล้มเหลวในความสัมพันธ์มา เนาะณจุดหนึ่งอาจจะเป็นเร็วๆนี้นะคะหรือในช่วงเนี้ยนะคะมันมีพลังงาน คนเก่าบางทีคุณอาจจะมีเซนส์หรือบางทีคุณอาจจะได้รับข้อความหรือการติดต่อจากคนเก่ามาในเรื่องของการที่อยากจะขอ ง้อคุณ ขอคืนดีกับคุณขอโอกาสจากคุณก็เป็นได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีในส่วนของ คนใหม่ ที่คุณอาจจะกำลังเริ่มสานความสัมพันธ์กับเขาก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานความรักมันก็จะมีทั้งคนเก่าที่หวนกลับมาขอโอกาสจากคุณและคนใหม่ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นซึ่งคนใหม่นี่คือเป็นคนที่แบบถ้ามองดูเหมือนเขาให้คุณเต็มที่นะคะเป็นพลังงานความรักที่ให้กับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวดีกว่าเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเรานะคะ 8ถ้วยนะคะ8ถ้วยเป็นพลังงานที่สื่อถึงการจบการจากเนาะตัวนี้น่าจะสื่อถึงในอดีตนะคะในอดีตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่กำลังจะขอเนี่ยมาขอโอกาสจากคุณเนี่ยคนคนนี้นะคะ เขากำลัง ที่จะกลับมาง้อคุณมองว่า8ถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานในอดีตที่เคยจบความสัมพันธ์เดินจากความสัมพันธ์กันไปนะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นได้เนาะ ซึ่งในอดีตนะคะความสัมพันธ์น่ะมองว่าตัวคุณเองอ่ะพยายามรั้งไว้นะคะเหมือนแบบพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในอดีตแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องต่างฝ่ายต่างที่แบบแยกย้ายกันไปนะคะเพราะมันเหมือนเป็นปัญหาเดิมๆที่แบบทั้งคุณและเขาแหละนะคะแก้กันไม่ตกนะสุดท้ายแล้วถึงแบบต้องยอมจำนนแล้วมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งดูแล้วอ่ะความเสียใจอ่ะเนาะมันจะเกิดกับคุณนะในช่วงนั้นนะคะเพราะดูเหมือนว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาคุณถึงกับว่าต้องใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองนะบางทีถึงกับจะต้องพึ่งธรรมะนะคะไปทำบุญนะคะสวดมนต์ภาวนาถือศีลอะไรต่างๆเพื่อที่แบบจะทำความรู้สึกของตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะซึ่งมองว่าสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำมันเหมือนกับอยากจะรู้แหละว่าปัญหาความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่คุณเองก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะในอดีตที่ผ่านมานะคะแต่ใดๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้เพราะมันมีปัญหาซึ่งมองว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขานะมันเป็นปัญหาที่แก้ไขกันมานานละจนสุดท้ายก็ต้องยอมถอยยอมจากเนาะพอมันจบความสัมพันธ์ลงคุณเองก็ต้องแบบเหมือนแบบมานั่งคิดว่าเอ้ยมันเกิดสิ่งเกิดจากตัวเราหรือเกิดจากอะไรนะคะนี่คือพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาบอกกับเราเนาะซึ่งมองว่า พอหลังจากที่คุณรู้สึกดีขึ้นน่ะมันเหมือนกับคุณมีความเป็นตัวของตัวเองขึ้นคุณรู้สึกว่า อยากที่จะทำอะไรก็ทำมันเหมือนกับก่อนหน้านั้นคือเราเฮิร์ตเราผิดหวังในความสัมพันธ์เนาะพอเราเข้าพึ่งธรรมะนะคะให้ธรรมะช่วยฮีลใจเราช่วยฮีลความรู้สึกเราบางทีมันเหมือนกับเราอาจจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ที่ทำให้มันเกิดความล้มเหลวในอดีตกับเขาคนนั้นที่เลิกลากับคุณไปพอกลับมาณตอนนี้มันเปรียบเสมือนกับแบบว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันจะต้องไม่หวนกลับมาวนซ้ำอีกอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือประเด็นพลังงานที่ไพ่บอกกับเราเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าคุณมีความเข้มแข็งขึ้นน่ะเป็นในลักษณะที่แบบมองเห็นปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากขึ้นหลังจากที่แบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองใช้เวลาดูเรื่องราวความสัมพันธ์เก่าๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นจบลงณตอนนี้นะคะมองว่าคุณดูเข้มแข็งขึ้นนะคะคุณดูแกร่งขึ้นเพราะว่าคุณสามารถที่จะข้ามเอาชนะความเสียใจความผิดหวังความล้มเหลวในความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นเนี่ยไอพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ และนะคะมันมีพลังงานเนี่ยนะคะใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าในลักษณะที่แบบบอกกับคุณว่ามีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาหาคุณนะซึ่งมองว่าคนคนนี้บางทีอาจจะเป็นความรักต่างวัยก็เป็นได้นะคะถ้าไม่เขาก็คุณแหละอาจจะอายุห่างกันนะคะความรักต่างวัยเนาะซึ่งดูแล้วคนคนนี้นะคะที่เข้ามาเหมือนเป็นในลักษณะที่แบบว่า เขาต้องการที่จะศึกษาดูใจคบหาคุณจริงๆนะคะคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นในลักษณะบางทีเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็เป็นได้นะคะ เนาะซึ่งบางทีนะคะมองว่าเขาเข้ามาเพราะว่าเขาเห็นว่าเหมือนเขาชื่นชมในความเก่งของคุณด้วยนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาเพราะว่าเขาดูแล้วว่าคุณคือเป็นคนที่แบบว่า ลักษณะการทำงานเก่งแต่คุณก็เป็นคนที่แบบใส่ใจคนรอบข้างและที่สำคัญคือไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆเนาะด้วยความที่คนที่เข้ามาเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณก็คือเป็นในเรื่องของความเก่ง นะคะในการแก้ปัญหาในการจัดการอะไรต่างๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาที่เข้ามาเนี่ยเขาประทับใจในตัวคุณนะคะตัวนี้ก็คือพลังงานไพ่ที่สื่อเนาะซึ่งมองว่า ตัวคุณเองนะคะก็รู้สึกให้ความสนใจเขานะคะ The Lover ขึ้นมาพลังงานของชาวราศีมิถุนเนาะ ซึ่งตัวคุณเองก็สนใจในคนคนนี้เหมือนกันทั้งที่คุณก็รู้แหละว่าเอ้ย เราอายุต่างกันแต่ความรู้สึกที่คุณบางทีคุณอาจจะได้ สัมผัสแหละนะคะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ balance อะบางทีคนคนนี้ที่คุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเขาเข้ามาแต่เขาทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นคนที่แบบ ทำให้คุณเกิดความสนใจในตัวของคนคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนาะในอดีตนะคะคุณอาจจะเคยผิดหวังในความรักมามีการจบในความสัมพันธ์ทั้งๆที่คุณพยายามที่จะรั้งเพื่อที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แต่ใดๆแล้วเขาก็ เดินจากไป เนาะจนทำให้คุณต้องแบบว่าเนี่ยเจ็บ แล้วก็ฮีลตัวเองแต่ใดๆแล้วก็ฮีลผ่านจุดๆนั้นมาได้จนตอนนี้นะคะมองว่าเข้มแข็งขึ้นนะคะมีเข้มแข็งขึ้นทำอะไรได้แบบคล่องตัวมากขึ้น มีความที่แบบว่า สดชื่นนะคะเก่ง จนพลังงานตัวเนี้ยนะคะมันดึงดูดให้มีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณเนาะมองว่าในสถานการณ์ตอนนี้บางทีอ่ะมันอาจจะมีคนเข้ามาหลากหลายแหละเข้ามาหาคุณนะคะแต่ใดๆแล้วมันเป็นในสภาวะที่คุณก็เลือกนะคะบางทีมาถ้วยหนึ่งเนี่ยหนึ่งถ้วยตัวเนี้ยนะคะอาจจะสื่อถึงคุณได้เริ่มต้นเรียนรู้ใครสักคนไปแล้วก็เป็นได้นะคะในพลังงานที่ไพ่บอกเนาะ The Hierophant แต่คุณก็ไม่เร่งรีบนะ คุณก็ค่อยๆเรียนรู้จักกับเขาคนนี้ไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะมีพลังงานที่แบบ กลับมาขอโอกาสเนาะ บางทีอาจจะเป็นคนที่เคยแบบจบความสัมพันธ์กับคุณไปแหละนะคะ แฟนเก่าคนรักเก่าที่จะกลับมา ซึ่งกลับมาในตอนที่คุณเข้มแข็งอะนะคะ ซึ่งใดๆตอนนี้มองว่าคุณเริ่มต้นกับคนใหม่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนเก่าก่อนแล้วกันเนาะ นะคะ ว่าเขาเป็นคนในลักษณะไหน ราชินีดาบนะคะ ลักษณะของคนคนนั้นนะคะ ที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปหรือคนรักในอดีตของคุณนะ มองว่าเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะตัดสินใจอะไรตามที่แบบเหมือนแบบความคิดของเขาเอง แล้วก็เลือกตัวเขาเป็นหลักนะคะ นี่คือในลักษณะของคนคนนี้นะคะ บางทีนะคะ การที่เขาจบความสัมพันธ์กับคุณไปอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของ ที่เขาไปเลือกอีกคนที่มีหน้าที่การงานที่มันดีกว่าคุณก็เป็นได้ เลือกในลักษณะที่แบบ ไปกับคนใหม่ ทิ้งคุณไว้ เพราะว่าเจอคนที่ดีกว่า อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมองแล้วนะคะ ราชินีดาบตัวนี้มันอาจจะสื่อถึงเขามีความทะเยอทะยานที่แบบจะทำชีวิตของเขาให้มันดีขึ้น การที่เขาตัดสินใจมูฟออกจากคุณไปนะคะ จบความสัมพันธ์กับคุณมันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบเขาเห็นคนอื่นที่แบบ มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือให้โอกาสเขาดีกว่าคุณเป็นในลักษณะนั้น แต่มองดูแล้วว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบใคร่หรือว่ารักหรอก แต่ไปเพราะว่าหวังผลประโยชน์หวังตำแหน่งหวังอำนาจหวังหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้ คือตัวเขาค่อนข้างที่จะมีความทะเยอทะยาน เขาคนเนี้ยคนที่เคยเป็นอดีตในคนรักของคุณนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอเขาตัดสินใจเลือก ไปกับคนคนนั้นเนาะทิ้งคุณแล้วก็ไปกับอีกคนใหม่ ซึ่งเขามองว่าเป็นคนที่น่าจะให้อาจจะเป็นให้ สื่อถึงตำแหน่งหน้าที่การงานยศ อะไรต่างๆที่แบบเขาต้องการ เพราะคนคนนี้คือแบบทะเยอทะยานที่แบบจะอัปเกรดตัวเองให้สูงขึ้นเหมือนแบบความก้าวหน้าของตัวเขาเองแหละ เขาถึงแบบเลือกที่จะแบบทิ้งคุณแล้วไปกับคนใหม่ เพราะเขามองเห็นโอกาสว่าเขา จะมีโอกาสในการที่คนคนนี้จะให้เขาในด้านของการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่อะไรต่างๆยศต่างๆประมาณนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วว่ามองว่า สิ่งที่เขาคิดอ่ะเขาคิดผิดนะคะเนี่ย เนาะมันเหมือนเป็นในลักษณะคือมันเป็นบางทีมันอาจจะเป็นความคาดหวังของเขาแหละว่า หรือบางที เขาอาจจะถูกหลอกอีกทีนึงก็เป็นได้ว่าการที่เขาเลือกคนใหม่ เพราะว่าเขาจะได้ตำแหน่งใช่ไหมได้หน้าที่การงานได้ความมั่นคงหรืออาจจะเป็นยศได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนั้นน่ะแต่สุดท้ายแล้วเขาผิดหวังนะเนี่ยถ้าดูแล้วอะนะคะเขาคนนั้นคนที่ทิ้งคุณไปอะ เนี่ยต้องมาฮีลตัวเอง เนาะถ้าดูแล้วเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนความหวังพังลงอะนะคะจากที่ตัดสินใจทิ้งคุณแล้วไปกับคนใหม่ เพราะหวังว่าคนใหม่จะให้ในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแหละ ตำแหน่งเลื่อนยศอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่สุดท้ายมันไม่เป็นไปตามที่เขาคิดนะคะผิดหวังกับต้องมานั่งฮิวตัวเองนะคะเนี่ยสิ่งที่เขาแบบคาดหวังมันเป็นในลักษณะที่แบบว่า จะได้ อาจจะเป็นในลักษณะแบบเซ็นสัญญาเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนั้นนะคะสุดท้ายแล้วไม่ได้นะคะเหมือนไปในลักษณะที่แบบว่า ก็ยังไป สมมติว่าไปในตำแหน่งนี้นะตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมคือยังไม่ได้แบบ ตามที่เขาแบบต้องการประมาณนั้นพูดง่ายๆก็คือตัดสินใจแล้วคือไม่ได้ตามที่คาดหวังนะคะบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ถ้ามองในเรื่องของความรักกับคนคนนั้นน่ะบางทีคนที่เขาเลือกอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะถ้าดูแล้วอ่ะเหมือนเขาไป กับคนนั้นเพราะหวังตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนยศหรือพวกเงินอะไรพวกนี้นะคะแต่สุดท้ายถ้าดูแล้วคือผิดหวังแหละกลับมาฮิวตัวเองนะคะถ้ามองดูแล้วคนคนนี้นะคะ ใช่เหมือนพลังงานคือสื่อเหมือนแบบว่าผิดหวังกลับมาฮิวตัวเองนะคะเผลอๆก็คือเป็นในลักษณะที่แบบว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อะ มันไม่ชัดเจนเนาะมันเหมือนกับรู้กันแค่บางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าการที่ เขาเลือกคนใหม่มันอาจจะเป็นการที่แบบบางทีคนคนนั้นอาจจะหลอกเขาอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าถ้าไปกับเขาถ้าเลือกเขา เขาจะมีการได้รับตำแหน่งได้อัพตำแหน่งได้เลื่อนยศอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้บางทีมันอาจจะเป็นการที่แบบเขาถูกหลอก ให้ไปก็เป็นได้นะคะเพราะในสภาวะนี้มันเป็นในลักษณะที่แบบว่าเขามาฮิวตัวเองอะแล้วเขาก็คิดถึงคุณเนาะมันเหมือนกับเขาตัดสินใจไปเพราะว่าความทะเยอทะยานเขาอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะถ้าเป็นตามที่แบบลักษณะไพ่ข้อความที่ให้เรามานะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะคนคนนี้นะคะคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยคนที่เป็นแฟนเก่าคุณเนี่ยคนที่จบความสัมพันธ์คุณไปเนี่ยนะคะ เขา รู้สึกยังไงนะคะ The Magician นะคะ เหมือนเขารู้นะคะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาคิดผิด เขาตัดสินใจผิด เขาเลือกผิดเนาะก็อย่างว่าเพราะว่าตัวเขาคือมีความทะเยอทะยานสูง ในการที่อยากจะเลื่อนตำแหน่ง ในการที่อยากจะอัพตัวเอง ในการที่อยากจะได้ยศได้ตำแหน่งเพิ่ม เพราะว่าพอไปจริงๆแล้วคือไม่ได้ตามที่แบบ ที่ต้องการอ่ะ มันก็เลยรู้สึกผิดหวังคือตอนนี้เหมือนแบบว่าเขารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เขาตัดสินใจผิดพลาดนะคะ เหมือนตอนนี้เพิ่งมาเข้าใจทีหลังแหละว่าตัวเองถูกหลอกประมาณนั้นนะคะ เนี่ย พอรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตัวเองตัดสินใจเลือกผิดนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนาะมันเป็นในลักษณะที่แบบ พอมันนึกถึงคุณขึ้นมาเนี่ย สี่ถ้วยขึ้นมามันเหมือนกับเป็นพลังงานที่แบบว่า อยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ แต่เขาก็มีความกลัวนะคะ เพราะว่าใดๆแล้วคือเขาเป็นคนเดินจากคุณไปอ่ะเนาะพอเขาเลือก ในส่วนของความก้าวหน้าในชีวิตเขา แต่เขาทิ้งคุณไว้ข้างหลังนะคะ จบความสัมพันธ์กับคุณไป อันนี้คือในส่วนของพลังงานไพ่ที่แบบบอกเนาะว่าถ้าตัวเขาคือถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงคือเขารู้แล้วแหละนะคะ ว่าเขาเลือกผิด เนาะอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ แต่ว่ากลัวนะคะ กลัวว่าจะติดต่อคุณไม่ได้ กลัวในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณต่างๆนานาในอดีตแหละ ถ้ามองดูแล้วนะคะ ซึ่ง คิดว่า เขาก็ทุกข์หนักอยู่เหมือนกันนะคะ10 ดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ คนคนนี้กำลังทุกข์หนักกำลังเครียดหนักนะคะ กับสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจผิดพลาดไปในอดีต เพราะเขาต้องการแค่แบบเหมือนต้องการทางด้านวัตถุอะพอเขาไปแล้วเลือกคนนั้นคือมันไม่ได้เกิดจากความรักอะมันเป็นความต้องการที่แบบ ความทะเยอทะยานในอำนาจหน้าที่การงานอะไรของเขาประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง เขาทุกข์หนักนะคะ เขาอยากที่จะมาไกล่เกลี่ยพูดคุยกับคุณนะ พลังงานสามเหรียญขึ้นมานะคะ อยากที่จะมาแบบพูดคุยไกล่เกลี่ยกับคุณนะคะ แล้วบางทีมันเหมือนกับตัวเขาเองอะ พยายามที่จะ ตอนนี้เหมือนเขาส่องคุณทางโซเชียลนะ ถ้าดูจากข้อความไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นในลักษณะที่แบบว่า อยากจะส่งข้อความหา อยากจะทักหา อยากจะติดต่อ แต่มีความกลัว เพราะว่าเหมือนเขาทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะ ก่อนที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อันนี้คือในความรู้สึกของเขา ตอนนี้คือเขาค่อนข้างที่จะทุกข์ อยากที่จะพูดคุย อยากติดต่อ ตอนทำได้นะ ตอนนี้ก็เพียงแค่ ส่องคุณผ่านโซเชียล อันนี้คือในลักษณะของเขาคนนั้นนะคะ ที่แบบว่าอยากติดต่ออยากมาง้อเหลือเกิน แต่ทำไม่ได้อะเพราะทำ ทำเลวกับคุณไว้เยอะอะไรประมาณนั้นแหละนะคะ เพราะก็เลยแบบขอแค่ส่องไปก่อน แต่มองว่าเขาเป็น The Magician เขาจะต้องแบบคิดหาวิธีแหละ ตอนนี้อาจจะได้แค่ส่องคุณนะคะ อนาคตเนี่ยตามที่ไพ่ขึ้นมาพลังงานไพ่ มันอาจจะมีแบบขอติดต่อพูดคุยไกล่เกลี่ยของ้อคืนดีคุณอะไรประมาณนั้นเผลอๆอาจจะมีการส่งเมสเสจหาคุณก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็พลังงานไพ่ให้มาตามนี้นะคะ ทีนี้มาดูหน่อยซิว่า ไพ่ จะให้ พลังงานในส่วนของ คนเก่านะคะ ว่าถ้าสมมุติว่า เราเลือกคนเก่าเนี่ยเนาะไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะ สมมุติเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับในลักษณะที่แบบ เราก็มีคนคุยคนใหม่แล้วอะแล้วคนเก่าอะกลับมาง้อ เราก็ลองดูว่าถ้าเรามีโอกาสเปิดใจให้แบบคนเก่า ไพ่จะให้คำแนะนำว่าอะไรนะคะ คนเก่าก่อนเนาะ คนเก่า หนึ่งดาบนะคะอันนี้เป็นในส่วนของคนเก่า ถ้าเกิดว่าเราให้โอกาสเขาไพ่บอกว่ามีไพ่บอกว่าให้คิดดีๆนะคะหนึ่งดาบ คิดดีๆนะคะ เช็คดีๆประมาณนั้นนะคะ ตัดสินใจดีๆกับการให้โอกาสคนคนนี้นะคะ เพราะมองว่าเขาก็ยังหาโอกาสในความก้าวหน้าของชีวิตเขาอยู่ดี คือเขาไม่ได้หยุดนิ่ง บางทีการที่เขากลับมามันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบไม่เหลือใครแล้วอ่ะ อาจจะมีแค่แบบคุณที่แบบเขานึกถึง มีความทรงจำมีเรื่องราวดีๆ เพียงแต่ว่าเขาทำเลวกับคุณไว้เยอะนะคะ เขาก็เลยกลัว กังวลที่แบบ จะกลับมาง้อคุณน่ะ ตอนนี้ก็เลยได้แค่แบบส่องทั้งที่ทุกข์ใจอยากจะติดต่อคุณแทบขาดใจแทบขาดประมาณนั้นนะคะ เนี่ยถ้าคุณเลือก เพราะว่าถ้าดูพลังงานแล้วถ้าคุณให้โอกาสคนเก่า พี่ไพ่บอกว่า ให้คิดดีๆนะคะ ตัดสินใจดีๆ เพราะใดๆแล้วคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็แบบ ทะเยอทะยานไปตาม คือมันเป็นพื้นฐานของเขาแหละนะคะ ความทะเยอทะยานในเรื่องของหน้าที่การงานที่แบบ มันให้กับชีวิตเขาอะแต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าเนี่ย เพราะตอนนี้คุณเองก็มีหน้าที่การงานที่มันดีขึ้นแล้วประมาณหนึ่ง เพราะว่าคุณเป็นแบบเนี่ย The Strength นะคะ ความมั่นคง ความเก่งอะไรต่างๆ คุณก็อัพมาแล้วนะคะ บางทีอาจจะเอาเขาอยู่ แต่พี่ไพ่ก็บอกว่าให้คิดดีๆนะคะ การที่จะให้โอกาสเขาคนนี้ เพราะว่าคือเหมือนเป็นในลักษณะเขาก็ไปเรื่อย เขามีความทะเยอทะยาน อันไหนที่ให้โอกาสเขา ให้สิ่งดีๆกับเขามากกว่าเขาก็ไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคนใหม่สินะคะ เพราะมีคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะคะ บางทีคุณอาจจะเริ่มคุยกับคนใหม่เนาะ หรือถ้ายังไม่เริ่มอาจจะมีคนใหม่เข้ามาแหละ มาดูว่าถ้าเป็นคนใหม่พี่ไพ่จะบอกว่ายังไง สามไม้เท้านะคะ เป็นสื่อในลักษณะที่แบบเหมือน ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เรียนรู้ศึกษากันไปเรื่อยๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาแหละนะคะ ในลักษณะสามไม้เท้าเนาะ 6ดาบนะคะเป็นในลักษณะคือแบบความสัมพันธ์มันก็จะไปเรื่อยๆระหว่างคุณกับเขานะคะกับคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะเพราะดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะยังอายุน้อยอยู่นะคะบางที ที่เขาอายุน้อยเพราะว่าเนี่ยนะคะเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะอันนี้คือพลังงานไพ่ที่สื่อถึงคนใหม่นะคะเหมือนบอกว่าคนใหม่ที่เข้ามานะคะตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแหละนะคะเพราะว่าบางทีอายุเขาอาจจะยังน้อยอยู่คนคนนี้ยังต้องใช้เวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนะคะตอนนี้เขาอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะตั้งหน้าตั้งตาทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแหละเพราะว่าคุณก็คือมีหน้าที่การงานที่มันดีละแต่คนคนนี้อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าเปิดใจคบหาดูใจกับเขาก็ต้องให้เวลาเขาในการที่แบบ เขาสร้างเนื้อสร้างตัวค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะอันนี้คือคนใหม่เนาะส่วนคนมันก็จะต่างกันนะเพราะคนเก่าไพ่บอกให้คิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจนะคะแต่คนใหม่ก็คือไพ่บอกว่าค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะให้โอกาสคนคนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวในการที่แบบว่าจะใช้ชีวิตหรือว่าสร้างรากฐานเรียนรู้กับคุณไปนะคะมาดูสุดท้ายส่งท้ายด้วยคำแนะนำจากไพ่แล้วกันนะคะไพ่จะบอกคุณว่าอะไรนะคะ สี่เหรียญนะคะสื่อถึงการโอบกอดความรักก็คือรักตัวเองนี่แหละนะคะพี่ไพ่บอกว่าได้แล้วอย่ารักตัวเองสำคัญดูสิคุณดูดีนะคะคุณมีหน้าที่การงานที่ดีอะนะคะหน้าที่การงานที่มันดีแล้วก็ มีความดูดีมีสง่านะคะถ้าดูจากไพ่ที่ขึ้นเนาะ เหมือนมีเป็นคนที่เรียกว่าเพียบพร้อมอะนะคะเนี่ยนะคะแล้วมันเหมือนกับ คุณเดินออกมาจาก สิ่งเก่าๆอ่ะได้เยอะแล้วอ่ะนะคะเป็นในลักษณะที่แบบว่ามูฟออกจากสิ่งเก่าๆแล้วอ่ะดูคุณมีทั้งความสุขมีทั้งสง่าราศีประมาณนั้นนะคะในสิ่งที่พี่ไพ่บอกเนาะแล้วก็ คุณสามารถที่จะสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะเป็นในลักษณะนี้นะคะซึ่งมองว่าการที่คุณจะมีความสุขหมายถึงการสร้างครอบครัวมันก็ต้องใช้เวลาแหละแต่ใดๆแล้วก็คือให้ ยึดในลักษณะที่รักตัวเองนะคะเพราะว่าคุณโฟกัสในเรื่องของงานมันก็ทำให้คุณมีความสุขกับการทำงานเนาะมันเป็นในสภาวะที่คุณมูฟออกจากความสัมพันธ์เก่าๆหรือว่าสิ่งเก่าๆเรื่องเลวร้ายเก่าๆมาแล้วนะตอนนี้ดูว่าคุณมีความสุขเนาะ มีความสุขดูดีมีสง่ามีออร่านะคะจากพลังงานไพ่ที่ให้มาเนาะคุณสามารถสร้างความสุขหาความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะสุดท้ายแล้วนะคะไพ่ยังยืนยันว่าเนี่ยนะคะ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองแหละนะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่บอกเนาะมันเหมือนกับให้เรารักตัวเองก่อนละกันนะคะ ความมีออร่าดูดีตัวเนี้ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำทำนายผ่านเรื่องเล่าสถานการณ์วันนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าที่ในอดีตเราอาจจะเคยผิดหวังจากความรักมานะคะ พอหลังๆมาเราทำตัวเองดีขึ้นใช่ไหมมีหน้าที่การงานที่มันแบบ มั่นคง ดูแลตัวเองให้แบบดูดีมีสง่า นะคะ บารมีแล้วก็มา เนาะในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เคยทิ้งคุณไปอ่ะเขาไปเพราะว่าความทะเยอทะยานของเขาเองแหละ เขาต้องการที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง แต่ปรากฏว่าไปแล้วเหมือนถูกหลอกนะคะ ไม่ได้ตามที่คาดหวัง มันก็เลยผิดหวัง เขาต้องกลับมาฮีลตัวเอง ด้วยตัวของเขาเอง เขาก็นึกถึงคุณอยากจะกลับมา ง้อขอคืนดีกับคุณ แต่กลัวนะคะ เพราะว่าทำเลวกับคุณไว้เยอะ ก็เลยไม่กล้า ตอนนี้ก็คือได้แค่ส่องคุณแหละ แต่เหมือนเขารู้นะว่าเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้เยอะ แต่มองว่าคนคนนี้เป็นคนฉลาดและมีความทะเยอทะยานนะ ถ้าเขาไม่มีที่ไปจริงๆ เขาจะหาวิธีการที่แบบติดต่อคุณมาของ้อคุณมาแหละนะคะ ทีนี้เราถามพี่ไพ่เนาะว่าระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ พี่ไพ่จะแนะนำอะไร พี่ไพ่แนะนำบอกว่า ถ้าเป็นคนเก่าก็คือให้เราคิดดีๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือก เพราะคนคนนี้นะคะ พื้นฐานเขาเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยาน มีความที่แบบเหมือนเขาก็รักตัวของเขาเองแหละนะคะ ทะเยอทะยานเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเขานะคะ ส่วนคนใหม่ที่เข้ามาเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้นะคะ พี่ไพ่บอกคุณว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ เพราะบางทีอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ ให้เวลาในการที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เพราะฉะนั้นความรักกับคนคนนี้มันอาจจะไม่หวือหวาไม่รวดเร็วนะคะใดๆแล้วส่งท้ายไพ่บอกกับ คุณว่าให้เรารักตัวเองนะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราทำหน้าที่การงานเรามั่นคงนะคะ ใดๆแล้วสิ่งสำคัญคือเรามุฟออกจากความล้มเหลวในความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วนะคะ ชีวิตเรามีความสุขมีออร่ามีสง่า นะคะ หาความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง เพราะเรามีงานที่มั่นคงหรืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เป็นได้นะคะ งานมั่นคงมีความสุขมีเพื่อน เพราะฉะนั้นความสุขเราสามารถสร้างด้วยตัวของคุณเองณตอนนี้นะคะ ถ้ามองหาความรักนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาบางทีอาจจะกับคนใหม่นี่แหละนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลานะคะ ที่จะมาเติมเต็มสร้างครอบครัวถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสเพราะ10ถ้วยขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ